ส่วนรอบชิงชนะเลิศ
ไบอัน ศอกลูกละห้าร้อยใครคือไบอัน
ของทีมศิษย์วัดอินทรามชุดนี้จากกรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะพี่ยศคุณสราวุธมาพัสวัสดิ์นะคะ
รายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งจ่าสิบเอกนวพลอินทรจันทร์
ธนากรโถทอง
ผู้เล่นหมายเลขสามจ่าสิบเอกกมลประเสริฐนี่นักกีฬาทีมชาติผู้ชม
เกมใครคือไบอันที่ไม่รู้ สวัสดีค่ะพี่คุณทวีชัยทดแทน
แล้วก็ชิดลงหมายเลขห้าสิบเอกนพคุณปัญญาแดง
สวัสดีคุณธีรพงษ์นุชพุกนะคะ
ผู้เล่นหมายเลขหกสิบเอกเดชวัฒน์วงกา
คุณธีรพงษ์ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้าไปที่บ้านได้เลยนะคะคุณธีรพงษ์นุชพุก
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเอกประวิตรอวยสวัสดิ์ ผู้เล่นหมายเลขแปดจ่าสิบเอกวโรธร
เมื่อกี้ทีมแรกนะคะสิทธิ์ลาพรนะคะที่แข่งทำการแข่งขันจบไปแล้วนะคะ
จอนสร้อย โอ้โหชื่อก็เพราะนามสกุลก็เพราะแต่สเตะไม่เข้า
ทำคะแนนไปสองพันกับห้าคะแนนนะคะ อันนี้เป็นทีมที่สองนะคะเสียโก้ตลาดพลูนะคะ
ผู้เล่นหมายเลขสิบ จ่าอากาศเอกวิศนุ ศรีสวัสดิ์โอ้โหชุดนี้สุดยอดผมบอกให้พี่โก้กราบขอบพระคุณครับที่พี่รวมชุดนี้มาให้นี่แหละครับที่ผมต้องการแล้วก็ผู้ชมอยากดูอ่ะวอไปได้สองนาทีเดี๋ยวพักเสียงแป๊บหนึ่งผู้ชม
สิทธิ์วัดอินทาราม อ๋อ พี่บัญชาคะ วัดบางช้างเหนืออยู่ที่อำเภอสามพรานค่ะ อยู่อำเภอสามพรานพรุ่งนี้เป็นชิงประเภทมือใหม่ค่ะรอบชิงชนะเลิศประเภทมือใหม่วันที่ยี่สิบเป็นรอบชิงชนะเลิศ ของประเภทกนะคะระดับสโมสรค่ะ วัดอยู่อำเภอสามพรานค่ะต้อง ลองจับ จี พี เอส มาค่ะ วัดบางช้างเหนือค่ะหรือว่าจับมาที่โรงเรียนนาคประสิทธิ์ก็ได้นะคะ สวัสดีนะคะพี่ใหญ่อ๋อเด็กวัดใช่ไหมสวัสดีนะคะพี่แบงค์นอยอ สวัสดีนะคะพี่โชค พี่โชคนะคะลอดห่วงจากพัทลุงนะคะ สวัสดีคุณธนพลบุญมีนะคะ ชุดนี้ใครกอฟาฮัตค่ะชุดนี้ฟาฮัตกอนะคะ วิสรุตนะคะศรีสวัสดิ์ฟาฮัตนะคะจากทหารอากาศนะคะประเภทกอค่ะ เบอร์สิบอะค่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะที่ใส่เสื้อเบอร์สิบน้องฟาฮัตนะคะเป็นประเภทกอ ยังเสมออยู่เลยว่านครปฐม นครปฐมยูไนเต็ดยังเสมออยู่เลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะสวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ถ้ายังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงคะกดไลค์กดแชร์
คนละหนึ่ง แต่คณะสามมายังครับแล้วใบส่งรายชื่อยัง
กดไลค์กดแชร์ยัง
คณะสามมายังครับ
ยังยัง
แต่คณะสามนะครับต่อชุดนี้นะครับทีม
ชมรมตะกร้อนนทบุรีชิงวันพรุ่งนี้ค่ะ
สิงห์บุรีมาลายฟู้ด
พี่บัญชาคะชม
ต่อชุดนี้นะครับยังไงก็เตรียมตัวนะครับ
ชมรมตะกร้อนนทบุรีชิงวันพรุ่งนี้นะคะ
อ่ะพร้อมแล้ว
เตะคณะที่สอง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เตะคณะที่สองนะคะ
ไม่อยากให้ผู้ชมรอนานผู้ชมนะก็ต่อเนื่องครับไม่มีข่าวแน่นอนสำหรับเทศกาลงานปีวัดบางช้างเหนืออยากให้ผู้ชมได้ดูกันแบบยาวๆสี่คณะ
วันนี้คณะสองกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
จะได้ดูว่าใครได้แชมป์กันคืนนี้ก็ เตรียมตัวครับ
ศิษย์วัดอินทารามจากกรุงเทพนะคะ
คณะสอง ไล่ สองพันห้า แต้มสดๆร้อนๆเลยผู้ชมพร้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขัน เอาละครับชุดนี้ผมก็บอกเลยนะไม่เป็นสองรองจากใครเหมือนกันอ่า
อ้าว มงออกก่อนเลย
โอ้โหเขาซ้อมกันมาอย่างนี้ ดูชุดนี้น่าดูผู้ชมเด็กๆทั้งนั้น
แชร์แล้วขอบคุณมากค่ะพี่แฉะ
เอาละ สามทีได้เอกมึงออกแต่นอกวงอย่างเดียวนะสิบห้าซ้อมตั้งแต่เอกตั้งแต่วันนั้น ให้ซ้อมเลยนะต้องมาทำเพื่อ หลายสิบห้าไอ้มอสมาทำไมมันข้ามกลับมาโอ้วัดโชลือเลยไอ้เอกเตะ ประเภทกอเข้าสามลูกดักขึ้นไปอีก
ปะ
เอาละตั้งไว้
ลูกศอก
โค้งหลัง
ไอเด็ดวัดอะเด็ดวัดอะ
ศอกใคร ศอกเบอร์หก
เด็ดวัดอะ
ไอ้อันใช่ไหม
อัน
ลูกเท่าไหร่
ห้าร้อย
โอ้โห เอาไว้ ศอกเบอร์หกนะครับถ้าเข้าลูกละห้าร้อยบาทตบมือครับผู้ชมศอกเบอร์หกนะลูกละห้าร้อย
เมื่อกี้อะไรอะไฟ
เอาไว้
ไฟเป่าหรือ
เอาไว้เอาไว้มอสลุยโค้งหลังยี่สิบ ช้าไว้ช้าไว้
เมื่อกี้
มอสเข้าอะไรเมื่อกี้บัง ไฟเป่าเอาละถามด้วยตอบเลยโอ้โหนี่ซ้อมกันมาเมื่อเปล่าว่าพวกมึงเตะทำลายข้าวของกูเดี๋ยวกูเป่าเลิกทีใครช่วยไปตามกาดทางวัดทีครับไล่กลับไปสิบห้ายังไงการมึงซ้อมกันมั่งเปล่าพวกเองดักขึ้นไปอีกแต่ฮะมึงเก่งแต่ในในไลฟ์สดเลยนะเก่งจริงในคีย์บอร์ดแบบสดๆแล้วมึงเอาก็ไป
เกลียดผม
ดักขึ้นไปอีก
เกลียดผมมึงมากเลย
เออขยับ เอาละช้าไว้ช้าไว้กูต้องเสียเงินเท่าไหร่ไว้ฮะถึงจะให้มึงตัดผมทรงนี้ออกได้ เอาละช้าไว้แม่ก็หยิกก็หย่อยเหมือนกูไม่อยากจะพูดอ่ะเออมันระแคะระคายไงไม่รู้กูเห็นทรงผมมึงแล้วมันขัดใจไปหมดไหลกลับไปสิบห้า
สวัสดีครับเสดุก
เอาละโค้งหลังดี เฮ้ยยังไงกันไว้อมโอ้โหหรือว่ามึงมาเพื่อจะกินข้าววัดกันอย่างเดียวสิบห้าดูผู้ชมเอาค่อยๆดักหน้าเท้า สวยเอา
สวัสดีค่ะบางยา
โอ้โห โอมกูคุยไว้เยอะไว้ชุดเนี้ย
ไม่โดนค่ะนครปฐมวันนี้ต้องเก็บสามแต้มนะคะบางยา
ไฟบวง โค้งยี่สิบเอาไว้เอาไว้
เดี๋ยว
นี่แต่ละคนไฟทุกคนผู้ชม
เดี๋ยววันนี้นครปฐมจะเก็บสามแต้มกลับบ้านนะคะ
ไฟสี่ลูกร้อย ไหล
นครปฐมยูไนเต็ดนะคะ
สิบห้า ดักหน้าเท้าสองนาทีเศษ เอาไว้ฮัดไว้ใหญ่เสียชื่อไว้นักกีฬาทีมชาติเยอรมันทั้งชินลงทั้งคิงคัพ เอาละฟาฮัด แต่กลับมาค่อยๆค่อยๆดักไว้ ไหล เยี่ยมแต่กลับไปสาม เอาละไฟบวงมือ
โอ้
ใจเย็นไว้
ฟาฮัด
โอ้ทั้งทหารบกทั้งทหารอากาศเลยครับเยี่ยม
ฟาฮัดไฟเข่าลูกละสามร้อย
โอ้โหเบอร์สิบไฟเข่าลูกละสามร้อย
จากสุพจน์
โอ้โหเฮ้ยมีอัดฉีดทุกทีมนะผมบอกเลยไฟบวง ใครอัดฉีดในไลฟ์สดนะผู้ชมนะผมรับผิดชอบให้อันเดี๋ยวออกมาเอาตังค์ไปนะสอกลูกละห้าร้อยใช่ไหม ไฟเข่าเบอร์สิบลูกละสามร้อยเดี๋ยวผมออกให้ก่อนอ่าไม่ต้องบอกว่าใครให้ เอาละตั้ง ลายสิบห้าโอ้โหจังหวะดีผู้ชม
เห็นแล้วจ้า
สภาพนี้น่าจะซ้อมกันทุกวันพวกมึงนะเออสิบห้าไอ้มอสจะถอยไปไกลมอสเออมึงเตะดีกว่าเพื่อนมึงจะถอยออกไปแล้วจะเอาแต้มที่ไหนล่ะ
ยินดีด้วยนะคะเห็นแล้วค่ะเมื่อวานเห็นเก็บสามคะแนนจากโปลิสอยู่
เช้าอะไฟบวงเยี่ยม นี่เมืองมะขามหวานในต้าในต้าไฟบวงมือ เอาละเช้าไหม ดาวรุ่งอะไรนะ โอ้โห สุดยอดผู้ชมดาวรุ่งมาเจ็ดปีน่าจะตายได้แล้วถ้าเตะได้แค่นี้นะโค้งหลังยี่สิบจานเนาะอย่าให้ข้อมูลอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำน้องมันร้อยหกสิบดีเตะเสร็จแล้ววราพรไม่กลับครับรอแช่งไอ้พวกนี้ก่อน เอาละตั้ง ลุมแช่งเลยไอเอกไม่ต้องพูดแล้วมึงเหลือแต่ชื่อ
สวัสดีนะคะพี่อนันต์พุ่มแจ่มนะคะ
ตอนนี้นะ เอาละตั้งไว้
ใช่ค่ะวัดอินทารามค่ะ
เออไฟห่วงกูก็ว่าแล้วทำไมตะเปียกถึงไม่เลือกไอ้เอกก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ชุดนี้ศิษย์วัดอินทารามเต็ม โตเต็ม
อ่าเต็มเอาไว้เอกลุยเมื่อก่อนเนี่ยอะไรก็ต้องเอกอะไรก็ต้องเอกตอนนี้ถ้ามีชื่อเอกเข้าหูตะเปียกหนีเลยล่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เด็กผียิงห้าศูนย์น่ะบางยาดูนะห้าห้าทุ่มครึ่งนะคะใครเป็น
ดักขึ้นมา เอาละตั้งไว้ ไล่กลับไปสิบห้า เอาไว้การไว้โอ้นี่แต้มเยอะๆทั้งนั้นนะผู้ชมนี่รวมระดับดาวรุ่งนะผู้ชมนะที่ขึ้นมาแบบเก่งๆเอามารวมกันนะผู้ชมหมายเลขสิบคุมเกมนักกีฬาทีมชาติ
เอฟซีเด็กผีนะคะคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะคะ สวัสดีนะคะคุณชัยพรพ่วงเขียวนะคะสวัสดีค่ะ
ไล่กลับไปกัน โค้งยี่สิบ จัดเช้าไว้ เออค่อยๆค่อยๆดูครับผู้ชมมองข้างหลังเหมือนนักบอลญี่ปุ่นนะโอ้โหเหมือนนักบอลของนครปฐมอะทาคุอิโตะ
แต่แมนซีเสมอนะบางยาเมื่อคืน
นี่เป็นไงทาคุอิโตะโอ้โหสุดยอดแล้วใส่เบอร์สิบเหมือนกันด้วยข้างยกมือ
โหไม่ใช่อ่ะ
ตอนนี้กำลังเสมออยู่กับอุทัยธานีผู้ชมอื้อค่อยๆไฟบวงเยี่ยม
เสมออยู่
อ่า สบายจะได้สั่งสักทีมึง โอ้โหสบายถามจริงมึงเล่นตะกร้อหรือตลกกันไว้เล่นไปยิ้มไปโอ้โหหมาบวงเหมือนพวกมึงดูดกัญชากันมากูว่า
โพสโพส
ดูท่า
ช่องเขาบอกว่าพอไม่มีเขาทำไมแชมป์
เนี่ยสิบห้า ไหล ฉาไว้ สองพันกับห้าแต้มโอ้โหใครจะไปไล่วะไฟบวงยี่ห้าผู้เล่นหมายเลขแปดใช่ไหมเต็มจ่าสิบเอกวโรธรจอนสร้อย
พิจารณาตัวเลย เต็ม เต็ม
แม่ฉลาดอยู่คนเดียวผู้ชมไปกลับมา ไล่กลับไปฟาฮัด ไล่กลับไปกันสิบห้าคะแนนเบอร์เจ็ด เอาละเอาละข้ามกันไปอีกดี
สวัสดีค่ะโอ๊ต
ไหล
พงศ์
โจ๊ะ
เมื่อกี้น้องออฟทำการแข่งขันไปแล้วนะคะสิทธิ์วราพรนะคะ
ไปกับไปสาม ข้างบวกมือ ข้างบวง
ทีมแรกสิทธิ์วราพร
เยี่ยม ดูข้างหลังกับข้างหน้าผู้ชม
แข่ง จบไปแล้วนะคะทำคะแนนไปสองพันกับห้าคะแนนค่ะ
ดูอาจารย์ดูเบอร์สิบไหลสิบห้าคะแนน เห็นหลังแล้วอยากจะเห็นหน้าเบอร์สิบนะพอเห็นหน้าแล้วอยากจะหงายหลัง ไหลกลับไปสิบห้า โค้งหลังเป็นไง เอาไว้ฮักไว้ให้เหมือนโม้มั้งให้เหมือนโม้มามั้งเอาเอาฟ้า อ่ะ แต่กลับไปโค้งหลังในอมโอ้โหแต้มสองเจ็ดห้าหกนาทีเศษ โค้งยี่สิบ
สวัสดีนะคะพี่ชูศักดิ์สังทองนะคะ
ดาวรุ่งดาวรุ่งผู้ชม ของทัพบกรวมกับทหารอากาศสิบคะแนนครับหมายเลขสาม
สวัสดี
จ่าสิบเอกกมลประเสริฐ
สวัสดีคุณมนเทียนนะคะ
สิ่งร้ายจากเชียงใหม่เจ้าเพราะ แต่กลับไปมอสนี่เด็กปากท่อราชบุรีไหลชาวไว้นี่ลำพูนโอ้โหต่างถิ่นต่างแดนผู้ชมเยี่ยม เอาละเช้าไป
สวัสดีคุณไกรขันค่ะสวัสดีค่ะ
ไหล เรียบ ข้ามกันไปกันโอ้มันชนเยอะยังไว้ต้าไว้ ไม่รีบไม่รีบดักหน้าเท้า สวยดี
หลังบ่วงเดี๋ยวได้เห็นค่ะเดี๋ยวน้องฮัตตีแน่ค่ะ
ดักหน้าเท้าไว้ ยังไงวันหน้าโก้วันนี้ชุดนี้ตั้งโอ้โหมันยังไงมันเริ่มจะมองหน้ากันอะ เออไฟห่วง ตั้งแต่กลับมาถ้ามึงเลิกตอนนี้กูให้มึงพันหนึ่งเอาไหมพวกมึงอะกูจ้างมึงเลิกแล้วกันไป เหมือนปัญญาอ่อนนะผู้ชมเต้นไปยิ้มไปดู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  เอาละดี เออมีฮัทคนเดียวที่ยังสู้อยู่
โค้งเต็ม
ได้แต้มเต็มครั้งสุดท้ายสามหนึ่งห้าโอ้ยแต้มดีไว้ฮัทไว้ เออไล่สิบห้า ข้ามกันไปในอม
ยังค่ะ
ไหล ดี
วันนี้พี่หลงคณะสุดท้ายนะคะ
เอาไว้ต้าไว้ ต่อจากชุดนี้นะครับเป็นทีมสิงห์บุรีมาลัยฟู้ด วันนี้นักกีฬาทีมชาติดาบตำรวจโกมินนวนนท์นักกีฬาทีมชาติเหรียญทองผู้ชมมาด้วยคณะสุดท้ายวันนี้นะหลงตีจรวด
ไหลเต็ม ไหลเต็ม
อ่าไหลเต็มเอาไว้กันลุยไว้กัน ไฟบวกยี่ห้า ชุดนี้ทีเด็ดมีผู้ชมไฟเฟยมาหมด
สวัสดีค่ะพี่อั๋นคุณสิทธิชัยนะคะศิลาถาวรกุลนะคะสวัสดีค่ะ
ไหลกันไปในอม โค้งยี่สิบ เอาไว้ไฟบวงมดไม่น่ายากนะมดนะไปจับไฟเปล่าเยี่ยม เอาละค่อยๆไม่ต้องรีบสองพันห้าแต้มนี่โอ้โหน่าคิดน่าคิดไฟเปล่าสิบห้าคะแนนหมายเลขแปด
สวัสดีนะคะพี่เล็กละอองดาวนะคะ
ประมาณแปดนาทีผ่านแปดรอบเยี่ยมสิบห้าแต้มเอาแล้ววะ
ครั้งที่สอง
ผมบอกว่าสูสีก็สูสีผู้ชมถ้ามันจับทิศจับทางได้สนุกทุกคณะ มาไว้อัน มาบวกสิบห้า แปดสาม ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยไว้เอกไว้เออมา เอาละสามฟ้า เพราะ แพ้กับไปเจ็ดพับเพียบเปล่า ข้ามกลับมาสิบคะแนนครับสิบเอก ประวิตรอวยสวัสดิ์เสียโก้ตลาดผู้มาแล้วไว้ชุดนี้
สวัสดี
สิบคะแนน เอาละไว้เริ่มเดินเครื่องแล้วไว้ผู้เล่นใหม่เลขเจ็ด เอาได้สิบ ช้าไปช้าไว้
สวัสดีค่ะคุณจำนง
แม่ยืนบวชแทบชนกันเลยผู้ชมไฟเป่าครั้งที่สามเต็มหมายเลขแปด
ไฟเป่าเต็ม เอฟ ซีจากสนามองค์พระนะคะ
เล่นท่าอื่นต่อไป
ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมมาตลอดเลยนะคะ
เอาละข้างบวงเป็นไงเป็นไง อีกสิบห้าสี่ร้อยสิบมาแล้วครับมาแล้วครับตามคำขอชุดนี้ไหล
เมื่อกี้คณะแรกนะคะศิษย์วราพรทำคะแนนไป
ดาวรุ่งดาวรุ่ง ข้างบวง
สองพันกับห้าคะแนนนะคะ
ไฟบวงยี่สิบห้า ศีรษะประวิตร
อันนี้คณะที่สองนะคะ
พับเพียบห่วงมือ
ศิษย์วัดอินทาราม
เอาละเจ็ดตั้ง เก้านาทีครึ่งสี่ร้อยสิบไม่เสียหายผู้ชมลูกหนักยังมีระเบิดยังได้ขยับโค้งหลัง สามตั้ง ข้างบวงไม่เฉียบเอาละตั้งไว้ ชักบวงอึ๊บ นี่ก็ข้างบวงเพราะ ไม่หลุดออกมาอีก ยังยังรางวัลยังไม่มีหมาบวงหมายเลขสิบได้แต้มสิบนาทีสี่ร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวเลขที่บอกได้เลยว่าน่าคิดเหมือนกันผู้ชมปับเพียบห่วงมือ เอาไว้การไว้สิบคะแนนหัวหมายเลขเจ็ด เต็มไอ้เบอร์เจ็ดเนี่ยบานเลยผู้ชมแต้มบานเลยละไฟบวงยี่สิบห้า ไหลสิบห้าแต้ม เอาดูเองนะผู้ชมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าใครชนะดูกันเอาเองแต่ผมว่าสูสีสี่ทีมที่เชื้อเชิญมาวันนี้ เอาละตั้งไว้สี่ห้าศูนย์สิบรอบดีเอาไว้อันไว้ช่วยกันฟาฮัดข้ามฟากข้ามฟังมาสิบแต่กันไป ศีรษะสิบคะแนนกบลประเสริฐในอุ้ยเอาละเว้ยสี่ร้อยหกสิบอุ้ย อุ้ยเอาเว้ยเออ เอาละเช้าไว้ ข้างวงสิบห้าโอ้รุนแรงผู้ชมสิบคะแนนไม่แล้วก็เอากันอยู่ไหมดูครับเยี่ยม ศีรษะอุ๊บ ไปกับไปสิบ
สวัสดีค่ะป้าคุณ
เอาละข้างห่วง
สุรพงษ์คุ้มสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
โค้งโอ้โหผู้ชมเดียว ตาได้ไว้ตาไว้สิบเอ็ดนาทีพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงเวลาต้องพันนะฮะบอกไว้ก่อนสิบห้าแต้มหมายเลขสิบครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
นี่นักกีฬาทีมชาติผู้ชมหมายเลขสิบดูครับหมาบ่วงฟาฮัด ไฟห่วงในการ หมาบ่วงเต็มคำสุดท้ายหมายเลขสิบมาแล้วมาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบ ใบเดียว ไหลเริ่มดีเริ่มดีขึ้นมาขยับขยื่นทำไมไปไหนนี่ผมยังไม่รู้นะว่าใครจะได้แชมป์ ดูสี่คณะผู้ชมชอบคณะไหนดูกันเอาแต่ผมว่าสูสีอ่ะอ่าชุดนี้ท้ายเกมเขาก็มีระเบิดหลายคนไหล เอาละช้าไว้ โค้งหลัง ไฟบวงนวพลโค้งหลังไม่เอกหน้าเข้าไว้ ไหล
สวัสดีค่ะคุณบรรจง
จัดช้าไว้ ไฟบวงยี่สิบห้า แต่ละคนผู้ชมวันนี้ไฟบวงเรียบ ไฟห่วงโอมไว้โอมไว้ขยับหน่อยฟ้า ปักเข้าไปยี่สิบห้า หมายเลขห้าเนี่ยลูกแบบนี้ผู้ชมสิบสองนาทีเสร็จไฟบวงมืออย่าหยุดอย่าหยุดเอาไว้โอมไว้ ไล่สองพันกับห้าแต้มไม่ยากผู้ชมแปลกันไปสาม พับเพียบเปล่าไหล อึ๊บ ช้าไว้ช้าไว้โอ้โหสอนตัวดีผู้ชมโค้งหลัง เอาไว้ตาไว้ โค้งช้าไว้โค้งดูดูดูไหล เอาไว้กันเรียบ ไหล นี่มันต้องเบอร์สิบนี่ไหลเต็มโอ้โหของจริงผู้ชมเข้าดีด้วยเบอร์สิบจากกัดเอกวิสรุตศรีสวัสดิ์
ไล่เต็ม สวัสดีครับสอนราม
เยี่ยม พับเพียบรวมมือโค้ง
น่าเสียดายเลยสอนรามตกรอบวันนี้ไม่มีลมเลยครับ
หลัง เอาไว้สิบเอกพระคุณปัญญาแดงไอ้นี่จ่าสิบเอกโอ้โหแต่ละคน
วันนี้ที่สนามไม่มีลมเลยสอนราม
มีเงินเดือนกันทุกคนเลยเด็กๆชุดนี้ ไฟวังมือแหวกเข้าไปยี่สิบห้า ไปเลยตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบ สิบสามนาทีผ่านไปไว้ไปเว้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
เอาไว้เป็นรองอยู่ห้าหกใบ
ตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เออ ได้เอ็กมาเลยมาเลยชิงชนะเลิศเลยนะครับชิงชนะเลิศเลยนะครับข้ามกัดมา แม่ไว้เอกไว้
ชนหมดเลย
ไม่น่าเข้ามันชนเยอะเรียบ โค้ง
ชนนี่
ชนโนวันนี้เบอร์สามผู้ชมดูสิครับข้างวงมือ
สวัสดีครับคุณ
ห้าชนเลยผู้ชม
คุณเน่ง ดูหลังดูอยู่หลังแอดมินเหรอ
ไฟบวงเอาละวะออกอาวุธแล้วผู้ชม
มานั่งดูอยู่ข้างหน้าแอดมินก็ได้
โค้ง เออเข้าจนได้เบอร์สามได้แต้ม ครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งผู้ชมฟ้า ปัก ไหล คู่คู่เลยผู้ชมคู่นี้มา
วันนี้มา
ตาไว้ไหลสิบห้า
พาคนวันนี้พาคนไหนมาคะโสพลวิทย์
ไฟบวงยี่สิบห้า ใบเดียวหกร้อย
วันนี้พาคนไหนมา
ข้างบวงดี เอาไว้หมดเว้ย จ่าสิบเอกนวพลอินทรจันทร์หมายเลขสองเด็กปากท่อราชบุรีสามตั้ง
สวัสดีค่ะพี่ปู
มาแล้วไว้หมอด เอกเข้าก่อนเอกนานไปแล้วนานไปแล้วหมาบวงมือต้องยัดเข้าไปสิบห้า ตัวเล่นหมายเลขสาม
มีนักกีฬาต่างชาติอ๋อ
เอากันเสียโก้วันนี้ไม่แชมป์ก็ขอลองแชมป์ถ้าแชมป์ได้แชมป์เลย
พม่าค่ะ
ยี่สิบแต้มครั้งที่สอง สิบสี่นาทีห้าสิบวิ หกร้อยยี่สิบห้า เอาละ น่าดูน่าดูผู้ชมทั้งสี่คณะรอบชิงชนะเลิศไฟบวงครั้งที่สองหมายเลขห้าโอ้ทำเป็นเล่นไปนะเวลาก็ไปสิบห้ารอบแล้วตอนนี้แต้มก็มาดีด้วยอ้าวไฟบวงยี่สิบห้าเต้มครั้งสุดท้าย ยังไม่มีตังไว้โอมไว้มันเข้าใหญ่แล้วตอนนี้ เออเล่นอะไรกันวะชุดนี้ เออค่อยๆเออสิบห้าไหล ช้าไว้ ไฟบวงค่อยๆเออไฟห่วง
น้องเน่งมาถึงแล้วไปกินข้าวก่อนเลยนะคะ
เอาไว้อันช่วยหน่อยไว้ อันช่วยหน่อย
คณะสุดท้ายค่ะ
ไปอ้อไปโอ๊ตก็นั่งวันเลาะพวกมึงอยู่เนี่ย
เด็กวัดมอนคณะสุดท้ายกินข้าวก่อนได้เลย
เออมึงช่วยเอาแต้มก็แทกปากมันสักทีเถอะ เออนั่นแหละครับสิบคะแนนเบอร์ห้า
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง สิบห้านาทีเสร็จเสร็จลุย โค้งมาได้มาได้โค้งหลังในเอกศีรษะอับได้ ข้างบวงลุย ช้าไปช้าไปสิบคะแนนแม่ถ้าพวกมึงแซงสองพันกับห้าแต้มนี้นะไอโอ๊ตไก่ออกแทบจะอักเลือดเลยล่ะเอ้า ลอยไว้เอกใบเดียวเอกลูกเดียวเจ็ดร้อย สิบหกนาทีผ่านสิบหกรอบหกร้อยเก้าสิบห้าอุ้ยเป็นไงอุ้ยถ้าช้าไปมาแล้วจ้า ข้ามกันไปอีกมันเป็นสโลแกนส่วนตัวของแต่ละบุคคลผู้ชมอุ้ย ไฟห่วงโชะ ไฟห่วงนี่ ต้องเบอร์สิบที่ผู้ชมจากกับเอกเอาไว้จากกองทัพอากาศเชิดวัวไว้ฮะเชิด